สวัสดีค่ะค่ะพบกับผอ.น้อยผอ.กองสวัสดิการสังคม สังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่านอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะวันนี้ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ 1,000 บาทแบบถ้วนหน้า การจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุการปรับจ่ายแบบถ้วนหน้า 1,000 บาทนะคะค่ะตามมติของคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนสวัสดิการโดยรัฐค่ะซึ่งทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือพม.ค่ะได้มีการประชุมไปแล้วเมื่อวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2567 ที่ผ่านมากับการเห็นชอบในระดับคณะอนุกรรมการนะคะค่ะการจ่าย 1,000 บาทแบบถ้วนหน้าแบบถ้วนหน้าก็คือจะไม่มีการจ่ายแบบขั้นบันไดต่อไปการจ่ายแบบขั้นบันไดเดิมช่วงอายุ 60-69 รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ 600 บาทช่วงอายุ 70-79 รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ 700 บาทช่วงอายุ 80-89 ปีรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ 800 บาทและอายุ 90 ปีขึ้นไปรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ 1,000 บาทต่อไปก็จะไม่มีการจ่าย แบบขั้นบันไดนะคะอันนี้เป็น ที่ประชุมเห็นชอบในส่วนของคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนสวัสดิการโดยรัฐเท่านั้นนะคะค่ะเพราะฉะนั้นค่ะตอนนี้ยังคงจ่ายแบบขั้นบันไดเหมือนเดิมนะคะยังคงจ่ายแบบตามขั้นบันไดเหมือนเดิมจนกว่าคณะกรรมการชุดใหญ่คณะกรรมการมติครม.จะผ่านมติพิจารณาให้ความเห็นชอบนะคะค่ะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นค่ะทั่วประเทศค่ะก็จะได้ถือปฏิบัตินะคะจะได้ถือปฏิบัติกันต่อไปค่ะก็มีหลายๆท่านสอบถามผอ.น้อยกันเข้ามาว่าเอ๊ะมติในส่วนของคณะอนุกรรมการเห็นชอบไปแล้วทำไมยังไม่มีการจ่ายค่ะก็ทาง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือพม.ค่ะท่านก็ได้นำเรียนไปแล้วนะคะเมื่อข่าวที่มีการประชุมในระดับคณะอนุกรรมการว่าต่อไปจะได้นำเสนอคณะกรรมการใหญ่ค่ะมติครม.ค่ะแนวทางจะเป็นอย่างไรค่ะก็คงจะ ได้มารายงานความคืบหน้าให้กับผู้ที่เข้ามารับชมรับฟังกันทุกท่านกันนะคะค่ะเพราะฉะนั้นเดือนเมษายน 2567 เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุยังจ่ายแบบขั้นบันไดเหมือนเดิมไปก่อนนะคะค่ะก็ตามช่วงอายุที่ผอ.น้อยได้นำเรียนประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกันนะคะค่ะก็หลายๆท่านค่ะก็สอบถามกันมาเยอะเลยนะคะว่าแบบถ้วนหน้าจะมีการจ่ายในตอนไหนนะคะจะมีการจ่ายในตอนไหนค่ะก็ผอ.น้อยนำเรียนณที่วันนี้เลยนะคะว่ายังคงมีการจ่ายตามขั้นบันไดเหมือนเดิมไปก่อนจนกว่าคณะ คณะกรรมการชุดใหญ่และมติครม.จะได้พิจารณาให้ความเห็นชอบต่อไปและท้องถิ่นทุกแห่งก็จะได้ถือปฏิบัติกันต่อไปนะคะค่ะก็คงจะชัดเจนสำหรับหลายๆท่านที่สอบถามกันเข้ามา หรือท่านใดที่จะสอบถามผอ.น้อยเพิ่มเติมแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมค่ะก็ส่งรายละเอียดค่ะแสดงความคิดเห็นกันใต้คอมเมนต์กันได้เลยนะคะค่ะทุกคำถามค่ะที่ส่งมาผอ.น้อยตอบทุกคำถามไม่มีคำถามในที่ค้างตอบอย่าลืมกดติดตามผอ.น้อยชาแนลท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆกันนะคะค่ะสำหรับในคลิปนี้ผอ.น้อยต้องกราบลาไปก่อนพบกันในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ